เฮ้ยใส่หมวกกันน็อกก่อนเว็บนะครับผมเชิงเทียน อ้าวแบ่งเอ้ยแบ่งได้ไปเออต่อยหยิกหยิกหน้ามันเออหยิกหน้ามันเออเออต่อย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 โอ้ยเชิงเทียนบาดโอ้ยหมอหมอหมอ ไม่ทันเรียกหมอไม่ทันตกนรก
โล้นลิ้นรัว
โลนลิ้นรัว ตกนรกว่ะทุกคน วิแต่ว่าเราเราตกนรกชั่วคราวนะครับเราต้องเอาชีวิตรอดจากนรกในนรกนี้ให้ได้นะครับผมเพื่อไปต่อนะครับผม ในนรกนี้มีอะไรให้เราลุยนะครับผมวิธีการจะผ่านนรกนะครับนั่นก็คือเชิงเทียนนะครับผมอย่า
ห้าร้อยห้าสิบห้าบวก
ตกนรกเฉยเลยว่ะทุกคนแต่เราเรารู้วิธีการผ่านนรกด้วยด้วยความไวแล้วนะครับก็คือเชิงเทียนคู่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 ไงล่ะเชิงเทียนคู่ไงล่ะไปกันต่อ เชิงเทียนโคตรโกงปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งแบบโรนัลดินโญ่ มาเชิงเทียนคู่มาแล้วนรกนี้แป๊บเดียวนั่นแหละ อ้าว